สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรปักหลักร้อยบน 64 รอบนะคะ ร้อยบน 64 รอบสูตรนี้ชุดนี้ จะผสมกับสูตรที่ 2 นะคะ เหมือนรอบที่ผ่านมานะคะเราจะมาดูกันเหมือนรอบที่ผ่านมานะคะสองสูตรนี้คือเขาเดินนะคะ เดินดีใช้ได้ ก็เลยเอามาประกบกันทีละ2สูตร แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะมีอยู่ทั้งหมด4สูตรนะคะสำหรับเลขปักหลักร้อยบนนะคะ แล้วทีนี้เราจะนำสูตรนี้ ผสมสูตรที่งวดที่ผ่านมาได้4ได้0ได้6ผลปรากฏว่า4คือเด็ดสุด0กับ6เป็นตัวรองและตัวกันที่น่าสนใจแต่ผลปรากฏว่า4มานะคะ4มาตามความคาดหมายที่เราตั้งเป้าไว้นะคะก็คือ4 4 6หลักร้อยนะคะเลข4มาทั้ง2สูตร ตัวที่ชนก็คือเลข4เด็ดสุดนะคะรอบที่ผ่านมา ถูกต้อง ตัวนี้คือเป็นเลข4นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะสำหรับ2สูตรนี้ประกบกันก่อนนะคะรอบนี้นะ เราจะมาประกบกัน2สูตรก่อนแล้วคลิปต่อไปนะคะท่านใดชอบแค่2สูตรเนี้ย สูตร1กับสูตร2เนี่ยจบเลยตัดแค่นั้นพอเอาไปใช้ได้เลยและถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่สะใจนะคะยังไม่พอ ประกบกัน4สูตรทั้งหมด ผลปรากฏว่า ก็มาตามเป้าหมายนะคะก็คือรอคลิปถัดไปนะคะรอคลิปถัดไปแต่ นะคะก่อนที่เราจะมาทำการฝากคำเตือนนะคะฝากคำเตือนกันก่อนดีกว่านะทุกท่านนะคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook กันก่อนคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเรามาดูอะไรนิดนึงนะทุกท่านนะ ดิฉันมีอะไรให้ดูนิดนึง มี FC หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า สูตรดับล่างทุกหลักที่ดิฉันทำไปก่อนหน้านี้นะคะคลิปก่อนหน้านี้ สูตรนี้นะ สูตรที่4อาจารย์บวกผิด น่าจะใช่ค่ะดิฉันน่าจะบวกผิดจริงๆนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลตัวเลขก็ได้เหลือตัวเดิมเท่าเดิมนะคะที่ดิฉันไม่ได้ออกมาแก้ไขโดยเร็วโดยด่วนก็คือตัวเลขก็เหลือเท่าเดิมเพราะว่า จะเป็น0หรือเป็น6ตัวเลขก็จะเหลือ1 2 3 4 7 8 9อยู่ดีนะคะนี่คืองวดสุดท้ายนะคะงวดที่ รอบสูตรที่4นะสูตรที่4นะคะสูตรที่4ดิฉันไปเอา7คูณ6 ที่จริงมันจะต้องเป็น7คูณ4 7 4 28นะทุกท่านนะ ตัดตรงนี้ออกไปก่อน7 4 28ได้เลข8แล้วเราไปนำบวกด้วยหลักหน่วยที่3นะคะก็คือเลข0แล้วก็ บวก110หน่วยที่4ก็คือได้1นะคะก็คือบวกที่1แล้วก็บวก7คงที่นะคะตัวสุดท้ายก็จะเป็นบวกที่เลข7คงที่นะคะผลปรากฏเลขที่ได้ตัดออกมาแล้วนะคะ8บวก1เป็น9 9บวก7เป็น16ดับ6เลขดับที่เลข6ค่ะคือตัวนี้ แต่ก็ซ้ำนะคะซ้ำอยู่ดีจะ0หรือจะ6ก็ซ้ำอยู่ดีผลสุดท้ายตัวที่เหลือก็คือ1 2 3 4 7 8 9อยู่ดีนะคะดิฉันก็เลยไม่ได้เข้ามาแก้ไขให้นะคะเพราะว่าท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ดูแล้วก็ฟังที่ดิฉันอธิบายท่านจะเข้าใจว่าอ๋อยังไง056ก็คือเลขดับอยู่ดีตัว3ตัวนี้อยู่ดีเพราะว่ามันซ้ำ จะ0ก็ซ้ำตรงนี้จะ6ก็ซ้ำสูตรนี้โอเคจบนะคะเหลือเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะดิฉันก็เลยไม่ได้แก้ไขอะไรให้มาเรามาลุยกันในสำหรับสูตรปักหลักร้อยบน64รอบสูตรที่1ชนสูตรที่2กันดีกว่านะคะ ชนสูตรที่2สูตรที่1คือสูตรเมนหลักเลยนะ ท่านใดอยากใช้จะเอาเฉพาะสูตรนี้ก็ได้นะคะเฉพาะสูตรนี้ก็ได้หรือจะเอาตัวตัดก็ได้นะคะสูตรนี้ใช้10หน่วยที่4บวกกันนะคะ10กับหน่วยบวกกันได้12 16กันยาไปใช้1ตุลานะคะเรามาดูกันเลย2วางค่ะ2บวกรหัสตัวนี้เลยนะคะ2บวก1ได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น10ได้0นะคะได้2ได้3ได้4ได้5ได้6และได้0นะคะนี่คือหลักร้อยงวดถัดไปคืองวดวันที่1ตุลาคมนะคะ7 2 7 2 0 2 2ตัวล่างออก6 6นะคะเลขที่ออกก็คือ202นะคะผลปรากฏว่าหลักร้อยมีเลข2ให้เราได้ใช้นะคะทุกท่านนะ แล้วก็มาคู่โต๊ดก็คือ20นะคะ สูตรหลักร้อยดิฉันจะทำเป็นคู่โต๊ดให้นะทุกท่านนะคู่โต๊ดคือหมายถึงว่าเขาชอบเดินมาจากหลักหน่วยหรือหลักสิบนี้ชอบตามนะคะชอบตามนะ รอบนี้ศูนย์ตามนะคะทุกท่านนะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วน1ตุลาไปใช้16ตุลาคมนะคะ1บวก5เป็น6เรานำเลข6ตัวนี้มาวาง6ไปบวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น10ได้0 0บวก4ได้4นะคะได้6ได้7ได้8ได้9ได้0และได้4นะคะทีนี้เราไปกันในรอบวันที่16ตุลา66 9 3 1 4 4 6 2ตัวล่างออก4 4นะคะก็คือ4 4 6หลักร้อยนะคะทุกท่านนะ คือเลข4มีไหมคะ มีค่ะ ถูกนะคะถูก เน้นให้หน่อยนะคะทุกท่านนะเน้นให้หน่อย สูตรนี้เป็นสูตรที่ดิฉันใช้มาประจำนานแล้วนานมากนะคะ คิดดูสิ64งวดอ่ะ เผลอๆเยอะกว่านี้อีกนะ64งวดเท่ากับ2ปี3ปีเลยนะคะทุกท่านนะ3ปีเลยนะ ทีนี้เรามาดูในรอบดีเดย์กันดีกว่า1พฤศจิกายนนะคะ7บวก2เป็น9นำ9มาวางนะคะ9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก4ได้7ได้9ได้0ได้1ได้2ได้3และได้7นะคะเหมือนสูตรงวดที่ผ่านมานะ เลข6เป็นเลขดับหลักร้อยดิฉันก็เลยให้ซื้อน้อยนะคะส่วน78049นี้ก็คือให้ทุกท่านพิจารณาเลยนะคะทีนี้ก็มาเข้าคู่โต๊ดก็คือ คู่โต๊ดก็จะเป็น6 4 4 6 4หลักร้อย6ไปอยู่หลักหน่วยนะคะแต่เลข6เป็นเลขดับหลักร้อยทีนี้เราจะมาดูกันนะว่าชุดนี้ของเรานะคะสูตร ปักร้อยบนนะคะ64รอบ สูตรที่1นะคะสูตรเมนหลักนะคะสูตรหลักนะ บอกเลยว่าสูตรหลักในสูตรนี้ มาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเลขดับหลักร้อยนะคะเดี๋ยวดิฉันขอดูนิดนึง ดับหลักร้อยบนสูตรนี้ก็คือเลข2นะคะทุกท่านนะสูตรครองแชมป์139งวด นะคะ คือเลข2นะคะดับหลักร้อยทีนี้เรามาดูนะคะทุกท่านนะเลข2อยู่ตรงนี้ เลข2นี้ให้ทุกท่านซื้อน้อยนะคะหรือท่านชอบก็เอาไปใช้ได้นะคะก็คือ2นะ x x นี่ให้ซื้อน้อยนะคะทุกท่านนะท่านอยากซื้อใช้เอาไปใช้ในหลักร้อยก็ให้ซื้อน้อยลงนะคะส่วนนะคะเลข9 9 x x 0 x x 1 x x 2 x x 3xx แล้วก็ 7xx นี่คือทุกท่านเน้นไปได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7อ้าวทำไมมาเยอะจังเลย อันนี้2เลข2ลืมกระโตดก็ขอโทษนะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะเลข2นี้ขออนุญาตปิดไปก่อนนะคะปิดไปก่อน เพราะว่าเลข2เขียนแล้วนะคะ เข้าไปชนเลขดับหลักร้อยถ้าเกิดแต่ดับหลักร้อยสูตรนี้นะคะสูตรของแชมป์นี่นานมากเลยนะบอกเลยว่า นานมากแล้ว นะคะ <coughs> ขยับขึ้นมาหน่อยจะได้เห็นชัดเจนเนาะ นานมากเลยนะที่เขาเดินนะคะที่ดับเอาอยู่นะ ก็ลองพิจารณาดูเผื่อเข้ามาเราก็ไม่ทราบเนาะ 7xx นะคะทุกท่านนะ รอบนี้หลักร้อยของเราเป็นเลขคี่นะคะซึ่งเลขคี่มีอะไรบ้างคะเลขคี่ก็คือมีเลข9เลข1เลข7แล้วก็เลข3นะคะ9 1 7 3ดับทุกหลักของเรารอบนี้คือเลข4นะคะทุกท่านนะดับทุกหลักคือเลข4ดับหลักร้อยสูตรครองแชมป์คือเลข2ท่านใดที่ไม่ได้ฟังรายละเอียดนะรูดปื๊ดรูดปื๊ดไปดูสุดท้ายนี่ ช่วยไม่ได้นะทุกท่านนะช่วยไม่ได้นะแล้วเราจะมาดูคู่ชุดนะคะเราจะมาดูคู่ชุด โต๊ด2ตัวในหลักร้อยยืนแล้วก็ไปผสมกับหน่วย10นะคะจะมาคู่โต๊ดคู่ไหนเหมือนรอบนี้นะคะเรามาดูกัน 2นี้สามารถไปอยู่หลักหน่วยหลัก10ได้นะ2นี้ไป10หน่วยได้ หลักร้อยก็ไม่ต้องวางนะคะก็จะเป็น90ไปนะคะ90 90x ประมาณนี้นะคะ90 91 92 93 97 01 02 03 07 12 13 17 x ข้างหลังนี่คือหมายถึงว่าเอาตัวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็จะกลายเป็น x คือชุดโต๊ดได้นะคะ1ไปแล้วเนาะ1 2 1 3 1 7แล้วก็ 23x 27x 23x 27x แล้วก็ 37x นะคะ นี่คือ คู่โต๊ด3ตัวก็ว่าได้นะคะจะเป็นคู่โต๊ดนะอันนี้คู่โต๊ดได้นะคะ3ตัว3ตัวไปเลย2ตัวนั่นแหละก็คือจะเป็น9มี9มี0มี1มี2มี3แล้วก็มี7อยู่ในหลักร้อยนะคะที่จะเป็นหลักร้อยนะ อันนี้ดิฉันก็วางแบบโต๊ดไปเลยเฉยๆนะคะทุกท่านนะ ก็จะเอาตามนี้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าให้เด่นจริงๆก็คือเอาง่ายๆก็คือจะเป็นคู่โต๊ดในชุดนี้90 91 92 93 97นะคะแล้วก็01 02 03 07 12 13 17 23 27 23 27แล้วก็37นี่คือชุดโต๊ดนะคะ คุณสามารถเอาไปวางได้ ทั้งหมดนี้เลยนะคะทุกท่านนะนี่คือชุดโต๊ด หลักร้อยจริงๆก็จะเป็นชุดนี้เลยนี่คือหลักร้อยนะ นี่คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะทุกท่านนะ นี่เป็นคู่โต๊ดเพราะว่าเขาชอบเดินด้วยกันทีนี้เรามาไปกันในส่วนของ สูตรที่2ค่ะ สูตรหลักร้อยสูตรที่2ที่เราจะต้องพิจารณาร่วมกับสูตรที่1ก็คือปักหลักร้อย35รอบหลุด3นะคะสำหรับสูตรนี้ รอบที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้าที่เลข4นะคะในหลักร้อย ก่อนหน้านั้นสูตรนี้ก็เข้าที่เลข2หลักร้อยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็8ที่หลักร้อยนะคะถือว่ายืนไปกับชุดที่1ได้นะคะทีนี้เรามาดูในรอบดีเดย์กันเลยนะทุกท่านนะรอบดีเดย์คือวันที่1พฤศจิกายนเลยนะ เราจะไม่ได้ทำย้อนหลังให้ดูนะคะเราทำรอบดีเดย์ไปเลยนะคะ มาเรามาลุยกันดู สูตรนี้ไม่ได้ยากใช้เลข6บวก10บนเท่านั้นเองนะคะ6บวกหลัก10บน6บวก4เป็นเท่าไหร่คะเป็น10ได้0นะคะเราจะนำเลข4เลข1เลข1เลข2เลข1ไปเป็นตัววางนะคะบวกเพิ่มนะคะบวกเพิ่มนะ4 1 1 2และก็1นะคะ4บวก6เป็น10ได้0 0ตัวเนี้ย นำไปวางเพิ่มนะคะ0ไปบวกเพิ่มก็คือบวก4 0บวก4ได้4 4บวก1เป็น5 5บวก1ได้6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9นะคะตัวเลขทั้งหมด5ตัวคือ0 4 5 6 8 9นะคะใช้เลข5ตัว6 0 1 2 4 5โอเค ปักร้อยบนนะคะ ปักหลักร้อยบนสูตรที่2สูตรนี้เดินมา35รอบนะคะทุกท่านนะ ทีนี้เรามาดูกันนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะสูตรทุกงวดนะ35รอบต้องเข้าใจนะคะหมายถึงว่าที่เขาเดินมาแล้วประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสูตรนี้ก็คือ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ก็คือ901237นะคะ สูตรที่1นะ9 0 1 2 3แล้วก็7ค่ะ ส่วนสูตรที่2ก็คือ0 4 5 6 8 9 0 4 5 6 8แล้วก็9ค่ะ6ตัวเหมือนกันค่ะ6ตัวขออภัยเมื่อกี้ดิฉันบอก <coughs> ว่า5ตัวไม่ใช่ค่ะ6ตัวเหมือนกันตัดค่ะ2สูตรนี้คือถูกมาทุกงวด หลังๆมาถูกมาประมาณ 4-5 งวดติดแล้วนะคะทีนี้เราก็เลยเอามาตัดกันอีกรอบนี้มีอะไรบ้างคะมี9 0 1ไม่มี2ไม่มี3ไม่มี7ไม่มี ก็ตัวเด่นคือเด่นสุดก็คือ9กับ0ปัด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 9กับ0คือเด่นสุดนะคะทุกท่านนะ รอบที่แล้ว4เด่นสุดนะคะก็คือชนแค่ตัวเดียว4กับ0กับ6อ๋อ4 0 6ค่ะชนงวดที่แล้วนะคะแต่เด่นสุดก็คือเลข4เลข6ไปชนเลขดับนะคะงวดที่แล้วนะเลข0ก็ไปชนสูตรของคุณพี่อริสานะคะที่ติดดับ0รอบนี้นะคะรอบนี้นะคะ9กับ0ไม่ชนดับนะคะ แต่ คุณพี่อริสายังไม่ได้บอกเรามานะคะว่าเลขดับขาดบนของเขาเป็นเลขอะไรแต่ดับขาดบนของเราคือเลข1นะคะเลข1ทีนี้เรามาวางกันดีกว่านะคะตัวรองนะคะก็จะเป็นเลข เลข1นี้คือ เอา2เอา3เอา7ไว้ก่อนนะคะ2 3 7 อันนี้ก็จะเป็น 4 5 6 8 นะคะ 4 5 6 8 ส่วนเลข1เป็นเลขตัวกันไปเลยนะคะเป็นตัวกันไปเลยแต่เด่นสุดๆก็คือ9กับ0นะคะทุกท่านนะเด่นสุดคือ9กับ0แต่ณนาทีนี้ดิฉันให้น้ำหนักไปที่เลข9นะ แล้วเลข3อ่ะแล้วก็จะเป็นเลข3เลข7เลข5นะคะ9 3 7 5นะคะส่วนเลข1เป็นเลขดับขาดของดิฉัน ก็เป็นตัวรองไปถ้า เกิดเขาหลุดเขาไม่ได้หลุดนานแล้วถ้าหลุดก็เป็นซื้อน้อยๆไว้กันแล้วกันนะคะเลข1 9 3 7 5นะคะ1 2 3 4 4ตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะเดินในรอบนี้เพราะว่าหลักร้อยของเราคือเลขคี่นะคะรอบนี้นะ2ใน3นะคะก็คือเลขคี่ สูตร1ได้เลขคู่นะคะรอบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ตัวที่น่าสนใจในหลักร้อยงวดนี้นะคะทุกท่านนะประมาณนี้ เด่นสุด เลข9ตัวนี้ในหลักร้อยแล้วก็จะมานี่มานี่ แล้วก็มาเลข5นะคะส่วนเลข1นี้ ชอบก็เอาไปใช้ได้นะคะถ้าท่านบอกว่าไม่ชอบก็ แล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยนะ หลักร้อยเราคือเลขคี่นะคะ เราได้ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราจะไปดูในส่วนปักหลักร้อยบนอีก2ชุดนะคะชุด3และชุด4แล้วพร้อมประกบกับคู่นี้นะคะพร้อมประกบกับคู่นี้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้เลขอะไรในรอบนี้นะคะแต่สูตรนี้ ก็คือเลข9นะคะเห็นไหม สูตรนี้ก็จะมีเลข9มีเลข7นะคะเลข3มีเลข9เลข7และเลข3เด่นสุดนะคะแต่เลข1นี้คือตัวเลขที่ เป็นเลขดับขาดของช่องเรานะคะก็เลย ยังไม่ได้เน้นให้นะคะท่านชอบก็เอาไปซื้อได้นะคะแต่ให้ซื้อน้อยนะคะให้ซื้อน้อยลงนะคะ เลข1ตัวนี้นะ ประมาณนี้นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตัวไหนที่ติด9ติด7นะคะติด9ติด7 9x 97x 9เอ้ย91ไม่ได้92 93แต่เรารอดูสูตร10หน่วยอีกทีนะทุกท่านนะ ติด7ติด3ติด7ติด3อันนี้คือเลข7สามารถอยู่หลักร้อยได้นะทุกท่านนะ ติด7ติด3นะ ก็คือเอา7ไว้ในฝั่งหลักร้อยนะเอา7เอา2ไปไว้หลักหน่วยหลัก10ได้นะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ติด7ติด3ติดอะไรก็ว่ากันไปส่วนเลข0ก็ไปไว้หลักหน่วยหลัก10ได้นะคะ เลข3เลข7เป็นตัวรองนะคะเป็นตัวรองก็แล้วกันในชุดนี้ ที่ติด1ให้เอาเป็นตัวรองไปนะทุกท่านนะที่ติด1ด้วยเนี่ย ที่ติด1ด้วยเนี่ยเอาเป็นตัวรองไป นะคะ พวกนี้นะอย่างพวกนี้ ที่ติด1เนี่ย ติด3เนี่ยในชุดนี้อีกก็มีติด3โอ้เกือบหมดเลยเกือบหมดเลยนะเนี่ย ติด9ติด7ติด3 9 7นี้ดับหลัก10นะของคุณพี่อริสาดับหลัก10นะส่วนหลักหน่วย หลักร้อยวางได้นะคะหน่วยร้อยวางได้ แต่หลัก10ไม่ต้องไปวางนะคะ อ่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะตัวเน้นๆก็คือเลข9ในหลักร้อย รอดูใน2สูตรนะคะจะเป็นยังไงถ้ามี9มี0อีกก็แสดงว่า ฟันได้นะคะรอบนี้สวัสดีค่ะทุกท่านขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะ